สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่ง หกแปด นะครับ ซึ่งรัฐบาลมีกำหนดการว่าจะให้ใช้จ่ายได้ในเดือนตุลาคม หกแปด นี้นะครับ ซึ่งทุกท่านที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ จะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบแอปเป๋าตังก่อนนะครับ ถึงจะเข้าร่วมมาตรการได้นะครับ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ มาตรการคนละครึ่ง เราต้องเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วเวลาใช้จ่ายนะครับ ก็จะใช้เงินเราครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลเขาจะควักจ่ายให้นะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่า สี่ วิธีการเติมเงินมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับ เป็นข่าวของวันที่ สิบสาม กันยายน หกแปด นะครับ วิธีเติมเงินคนละครึ่งบนแอปเป๋าตังบน G Wallet เริ่มใช้จ่ายในเดือนตุลาคม หกแปด เช็คขั้นตอนง่ายๆ ตรวจสอบที่นี่ วิธีเติมเงินคนละครึ่งบนแอปเป๋าตังบน G Wallet ความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง เป้าหมายของรัฐบาลจะเปิดโครงการได้หลังแถลงนโยบายภายใน สอง สัปดาห์ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคาดว่าโครงการคนละครึ่งจะสามารถดำเนินการได้ภายในเดือนตุลาคม หกแปด การเติมเงินโครงการคนละครึ่งอนุทินทำได้ง่ายๆ ผ่านแอปเป๋าตังโดยเลือกที่เมนู G Wallet เติมเงิน แล้วเลือกวิธีการเติมเงินที่ต้องการได้แก่ นี่นะครับ วิธีเติมเงินเพื่อที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้นะครับ เติมได้ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกคือเติมผ่าน Mobile Banking นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็คือการเติมผ่านรหัส G Wallet นะครับ วิธีที่สองก็คือเติมผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้วิธีการเติมแบบ คิว อาร์ Code นะครับ เหมือนกับที่ท่านใช้แอปธนาคารนะครับ ไปยิง คิว อาร์ Code ที่ตามร้านค้านะครับ เรียกว่าประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีก สอง แบบนะครับ ก็คือเติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ กับเติมที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ อันนี้ผมจะขอข้ามไปนะครับ โดยเฉพาะวิธีสุดท้ายนะครับ เติมที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ เรียกว่าถ้าท่านไปถึงธนาคารกรุงไทยก็ไม่ยากแล้วนะครับ ไปให้เจ้าหน้าที่เขาเติมให้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายแบบที่ง่ายที่สุด สะดวกที่สุด แล้วก็คนไทยใช้มากที่สุดนะครับ ก็คือเติมผ่าน G Wallet นะครับ หรือ Mobile Banking กับเติมผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ จริงๆ คิว อาร์ Code นี่ก็ใช้ Mobile Banking เหมือนกันนะครับ แต่รายละเอียดจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายวิธีเติมเงินผ่าน G Wallet ก่อนนะครับ เมื่อท่านเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้นะครับ หน้าหลัก ปึ้ง ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ จะมีปุ่มเขียวๆนะครับ เติมเงินเข้า G Wallet ก็กดเข้าไปนะครับ ปึ้ง ก็จะมีเมนูนี้นะครับ ให้ท่านเลือกธนาคารที่ต้องการจะเติมเงินนะครับ ท่านก็ดูว่าท่านใช้ธนาคารอะไรนะครับ สมมุติเป็นไทยพาณิชย์นะครับ ก็กดลงไปนะครับ ปึ้ง ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เลือกช่องทางการเติมเงิน ไม่ว่าท่านเลือกธนาคารไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีเมนู สาม แถบแบบนี้นะครับ อันแรกนะครับ เป็นแอปธนาคารนะครับ ที่ท่านเลือกไว้ อีกอันก็เป็น คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ อีกอันก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ตอนนี้เอาเป็นแบบแรกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเติมด้วย G Wallet ไอ ดี นะครับ ก็กดไปที่ธนาคารได้เลยนะครับ ปึ้ง มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ มันจะมีเลข G Wallet ของท่านนะครับ ซึ่งทุกท่านที่เข้าร่วมมาตรการนะครับ เลข G Wallet ไอ ดี นี้นะครับจะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเติมเข้าไปใน G Wallet ไอ ดี ของท่านตามที่อยู่ตรงนี้นะครับ เงินก็จะเข้ากระเป๋าของท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ไปเข้ากระเป๋าคนอื่นนะครับ แต่ก่อนจะเติมก็คือท่านต้องกดปุ่มนี้นะครับ คัดลอก หรือท่านจะจดก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมแนะนำสะดวกที่สุดก็คือกดปุ่มคัดลอกนะครับ พอกดปึ้งมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ คัดลอก G Wallet ไอ ดี สำเร็จ เมื่อคัดลอกตัวเลขตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มข้างล่างนะครับ เปิดแอปเพื่อเติมเงินนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ปึ้ง ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ อันนี้จริงๆเป็นแอปของธนาคารนะครับ แอปธนาคารนี้บางครั้งมันจะไม่ขึ้นหน้านี้แต่แรกนะครับ ท่านต้องไปหาเมนูที่เขียนคำว่าเติมเงินนะครับ เมื่อกดไปที่เมนูที่คำว่า Top Up นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เติมเงินนะครับ พอกดเข้าไปมันก็จะมีให้ท่านเติมนู่นเติมนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่กรณีนี้เราจะเติม G Wallet ก็ต้องเลือกที่เมนูนี้นะครับ เขาเขียนว่า พร้อมเพย์ Top Up นะครับ หรือเติมเงินพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ ก็กดลงไปนะครับ ปึ้ง แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงช่องนี้นะครับ มันจะมีช่องให้ใส่ Wallet ไอ ดี ที่ท่านคัดลอกมาเมื่อสักครู่นะครับ ท่านก็เอามาวางในนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ถ้าท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดด้านล่างนะครับ ท่านก็ต้องเลื่อนขึ้นมานะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เงินก็จะเข้ามาใน G Wallet ของท่านนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ กรณีตามตัวอย่างนี้นะครับแล้วท่านก็สามารถเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนี้นะครับไปใช้จ่ายในมาตรการคนละครึ่งนะครับ ถ้าท่านใช้หมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท รัฐบาลเขาก็จะออกให้ท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเท่ากับว่าท่านสามารถใช้ซื้อสินค้าได้ในราคา สามร้อยสี่สิบแปด บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่สองนะครับ เติมเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ อันแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลือกธนาคารที่ท่านต้องการจะเติมเงินนะครับ กรณีนี้ก็เป็นไทยพาณิชย์นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่ท่านเลือกด้านบนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เอานะครับ ตอนนี้มาเลือกเป็นแถวที่สองนะครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์ เมื่อท่านเลือกนะครับ กดลงไปปึ้ง มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะมี คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code อันนี้นะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกับ คิว อาร์ Code ของร้านค้าที่ท่านเอาไปใช้จ่ายทุกวี่ทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครสแกน คิว อาร์ Code อันนี้นะครับ ที่เขาสร้างมานะครับ เงินมันก็จะเข้าไปในกระเป๋า G Wallet ของท่านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถจะแชร์ คิว อาร์ Code นี้ไปให้เพื่อนเติมหรือให้ญาติพี่น้องเติมก็ได้นะครับ หรือท่านจะบันทึกลงไปในเครื่องนะครับ เอาไว้เติมในภายหลัง หรือจะเติมทันทีก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ พอท่านบันทึกลงไปนะครับ หรือแชร์ไปนะครับ เวลาท่านจะเติมท่านก็เปิดแอปธนาคารขึ้นมานะครับ กรณีตามตัวอย่างก็เป็นแอปของไทยพาณิชย์นะครับ เอส ซี บี Easy นะครับ เวลาท่านเข้ามาในแอปธนาคารนะครับ ก็หาไอ้ตรงที่มันมีเครื่องหมายเป็นตัวสแกนแบบนี้นะครับ หน้าตาแต่ละธนาคารมันจะไม่เหมือนกันนะครับ กรณีไทยพาณิชย์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เรียกว่าแทบทุกธนาคารก็ หน้าตาจะใกล้เคียงกันนะครับแต่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับถ้าเป็นของธนาคารกสิกรนะครับมันจะเป็นรูป คิว อาร์ Code นะครับแต่ตัวหนังสือจะเขียนว่าสแกนจ่ายหรือรับนะครับเอาเป็นว่าธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านก็ดูโลโก้ประมาณนี้นะครับหรือคำที่เขียนว่าสแกนจ่ายนะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับท่านก็เลือกรูปภาพที่ท่านบันทึก คิว อาร์ Code ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับท่านจะเติมเท่าไหร่แล้วก็กดยืนยันนะครับมันก็จะเติมเงินเรียบร้อยเช่นกันนะครับไม่ต่างอะไรกับที่ท่านไปซื้อของตามร้านค้านะครับเวลาท่านไปสแกน คิว อาร์ นะครับ ข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวความคืบหน้ามาตรการคนละครึ่งหกแปดนะครับล่าสุดนี้ท่านนายกอนุทินออกมาประกาศยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามาตรการนี้มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านบอกนะครับประชาชนคนไทยนะครับตอนนี้ต้องใช้คำว่ากางกระเป๋ารอได้เลยนะครับเงินเข้ากระเป๋าท่านอย่างแน่นอนนะครับและตอนนี้นะครับมีความคืบหน้าเกี่ยวกับจำนวนเงินที่จะได้รับนะครับก็คือทางภาคเอกชนนะครับได้มีการชงรัฐบาลนะครับว่าให้ทำการแจกเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนซึ่งก็คือเงิน สามพัน บาทนั่นเองนะครับเท่ากับสมัยท่านลุงตู่นะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่สิบห้ากันยายนหกแปดนะครับคนละครึ่งหกแปดนายกอนุทินพูดชัดประชาชนกางกระเป๋ารอได้เลยพร้อมอัปเดตขั้นตอนลงทะเบียนเบื้องต้นตรวจสอบที่นี่คนละครึ่งหกแปดหากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าได้ในสัปดาห์นี้ต่อจากนั้นก็จะแถลงนโยบายและขับเคลื่อนเศรษฐกิจซึ่งโครงการคนละครึ่งเป็นที่ประชาชนสนใจมากที่สุดว่าจะเริ่มใช้คนละครึ่งหกแปดได้ภายในเดือนตุลาคมหกแปด อนุทินพูดชัดคนละครึ่งหกแปดกางกระเป๋ารอได้เลยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ให้สัมภาษณ์หลังร่วมหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขณะนี้รอให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ก่อนซึ่งยืนยันว่าพร้อมดำเนินการได้ทันทีส่วนในรายละเอียดโดยเฉพาะมาตรการคนละครึ่งนั้นจะให้นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงต่อไปนี่นะครับต่อจากนี้เดี๋ยวจะต้องคุ้นเคยชื่อนี้นะครับนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับเดี๋ยวท่านจะต้องออกมาแถลงอีกหลายรอบหลายครั้งเลยนะครับคนละครึ่งขอให้กางกระเป๋ารอได้เลยในรายละเอียดจะให้นายเอกนิติชี้แจงต่อประชาชนต่อไปโดยเมื่อดำเนินการเข้ามาบริหารประเทศเต็มตัวแล้วจะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด สมาคมค้าปลีกไทยหนุนคนละครึ่งเวอร์ชันอัปเกรดขอเพิ่มวงเงินสามร้อยบาทสามร้อยบาทนี้หมายถึงให้ใช้จ่ายได้วันละสามร้อยบาทต่อวันนะครับนายณัฐวงศ์พาณิชย์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเปิดเผยว่าสมาคมเห็นว่ามาตรการคนละครึ่งเวอร์ชันอัปเกรดจะเป็นยาแรงที่ช่วยอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึงและเป็นกลไกสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ชะลอตัวมาอย่างยาวนานโดยสามารถกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนและกระจายรายได้อย่างทั่วถึงทั้งนี้สมาคมขอเสนอให้ขยายผลครอบคลุมทุกประเภทร้านค้า เพื่อเพิ่มทางเลือกและสร้างความสะดวกในการจับจ่ายของประชาชนได้ทุกที่ที่ต้องการโดยไม่มีเงื่อนไขซับซ้อนพร้อมทั้งเสนอให้ปรับเพิ่มวงเงินใช้จ่ายต่อวันจากหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นสามร้อยบาทสมัยลุงตู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เขาขอเป็นวันละสามร้อยนะครับถ้าวันละสามร้อยนี่ก็ใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแต่วงเงินก็จะหมดเร็วขึ้นด้วยนะครับโดยกำหนดวงเงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นเวลาสองเดือนก็คือเขาจะให้เงินเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกายนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพและพฤติกรรมการบริโภคในปัจจุบัน คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นี้นะครับมาตรการนี้เขาจะแบ่งผู้รับเงินเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มประชาชนผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับรัฐจะช่วยจ่ายให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบ สี่สิบ ที่เขาเรียกว่ากลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับบางท่านยื่นแบบภาษีทุกๆปีนะครับแต่ไม่ได้จ่ายภาษีสักบาทก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเสียภาษีจริงๆนะครับแค่ท่านยื่นแบบท่านก็ได้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้แล้วนะครับอีกกลุ่มก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับรัฐจะช่วยจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับคนละครึ่งของแท้นะครับอันนี้สำหรับคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหกแปดนะครับตอนนี้นะครับรัฐบาลมีแผนจะขยายผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ที่มี